อกหักมันบ่สะท้องคือหิวกระดอกน้องเอ๋ย แต่มันเจ็บในใจฮอดจุดที่เจ้าบ่เคยคิดฮอดเจ้าจนใจมันฮ้อนคือไฟเผา แต่บ่มีเจ้าคือข้าวกินบ่ได้น้องเข้าใจบ่ เจ้าบอกลาฉันไปแบบง่ายๆบ่มีคำบอกเหตุผลหรือคำอธิบาย ใจต้องเป็นล้านฉันแต่ต้องฝืนยิ้มอยู่คนเดียวกับความว่างเปล่าที่เต็มจิ้ม หัวใจมันฮอตแต่มือเช้าก็ยังบ่กินความคิดถึงเจ้ามันทำให้นั่งเศร้าในทุกสิ้นกินข้าวกะบ่แซ่บเมื่อบ่มีเจ้าข้างโต๊ะได้แค่คิดคิดฮอดแต่ก็ต้องก้มหน้าทำโต อกหักมันบ่สะท้องคือหิวข้าวดอกน้องเอ๋ย แต่มันเจ็บในใจฮอดจุดที่เจ้าบ่เคยคิดฮอดเจ้าจนใจมันฮ้อนคือไฟเผา แต่บ่มีเจ้าคือข้าวกินบ่ได้น้องเข้าใจบ่ เสียงลมหนาวมันพัดมาแต่ใจมันร้อน บ่มีเจ้าคือคนเติมแต่ในตอนนอนความทรงจำเก่าๆยังวนในหัว แต่บ่มีเจ้าและชีวิตมันบ่มีความมัวยามกินก็กินบ่ลงยามนอนก็ฝันบ่ดียามฟังเพลงเศร้ามันก็มีแต่เจ้านี้แต่สิเฮ็ดจังใดก็ต้องอยู่ให้ได้ถึงเจ้าสิลืมแต่ใจก็ยังฮักบ่หายบอกตัวเองว่าต้องลุกขึ้นให้ได้แม้ใจมันเจ็บแต่มือใหม่ยังสู้ไปเจ้าบ่แม่นทุกอย่างแม้เคยเป็นทุกสิ่งถึงอกหักแต่มือนี้ต้องยืนอยู่ในจริง อกหักมันบ่สะท้องคือหิวเขาดอกน้องเอ๋ย แต่มันเจ็บในใจฮอดจุดที่เจ้าบ่เคย คิดฮอดเจ้าจนใจมันฮ้อนคือไฟเผา บ่มีเจ้าคือเขากินบ่ได้น้องเข้าใจบ่ ฮักเจ้ามามากแค่ไหนก็ต้องปล่อยกินข้าวให้แซ่บเติมใจให้เต็มบ่ถอยชีวิตยังต้องไปต่อ ถึงมันสิฮ้อนอกหักมันบ่แซ่บท้องแต่ยังต้องอยู่ต่อไปแน่นอน อกหักมันบ่สะท้องคือหิวเขาดอกน้องเอ๋ย แต่มันเจ็บในใจฮอดจุดที่เจ้าบ่เคยคิดฮอดจนจนใจมันฮ้อนคือไฟเผา แต่บ่มีเจ้าคือข้าวกินบ่ได้น้องเข้าใจบ่ บอกตัวเองมอง
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟัง Bass Pro Power กันนะครับ ผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ เบสแน่นเสียงดีคมชัดมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับ เดี๋ยวโดนบ้องหูเอา ราคาหลักร้อย กดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ